ได้อันแบบหาคิดชีครียดแค้นลูกหรือบปล่หรือว่าจังได้แค้นจะเรือเรือใจเรือใจย้อนลูกลูกบอกว่งความลูกบอกว่ง่วงความแต่สั่งสั่งกับคนอื่นพัดได้ไปสร้างกับลูกตัวเองหรสร้างอะไรกันเรือใจตัวเองโดยเนาะเรือใจเครียดเรือว่า พัดโตพี่น้องเลยบรรยากาศตอนค่อยขำลงแรงเนะาะฮะโตบรรยากาศดีดีพี่น้องเลยลมเย็นว้อยว้อยเนาะนั่งกันจนชิลับยืนกันจนชิลับแหละพี่น้องเลยอากาศเป็นตานอนเย็นดีพี่น้องเลยแถวเพื่อนน้องละตอนบรรยากาศค่อยขำลงแรงด้วยพี่นอ้องเด้ออ่ะในตอนเวลาสี่โมงพี่น้องเลย ตอนเย็นๆกําลังชิชวนกันเทคานเนะเาะน้องหล่กกากะเฝาเห็ดให้มันแล้วเน่พี่น้องเอ้ยเลยยังมาทานผักพี่น้องเอ้ยเนาะผู้หละเทแล้วตัวน,นี้ผู้หละจังชิชวนกันผักก็ได้อู้ทางง่ายเพิ่นกําลังกันเริ่มผสมปูนอยู่พี่น้องกับน้องจอยอน้องหล่ากะหางกะสีก็บแบบแล้วเมื่อกี้นี่พี่น้องเอ้ยต้อง นะน้องลากับ,บมีเวลาจับกล้องปันไดพี่น้องเลยถ่ายมือละคลิปไปเนาะเอา,เาสบายดีทางน,น้องจ้อยเด้อวยพี่น้องเลยทางน้องจ้อยกรับฟูแข่งขาบมเป็นตาเอาเลยเห็นมือในชั้นเชียรอาบน้ำเนาะูมือปูนสุดที่ฮักพี่น้องเไยเนาะรุยกันเต็มที่พี่น้องเลยวันนี้เทก่อกับมะเหล้วเถ้ามังางเลยเนาะ มือยังคอยลุยไหมพี่น้องเลยเปิดปูนตัวเครื่องนี่กะทักตอนคำนี่เนาะส่วนกัรลุยก่อนบรรยากาศกัะสีประมาณนี้พี่น้องเลยแถวบริเวณแต่เพื่อน้องหลับบรรยากาศดีพี่น้องเนาะลมเย็นผัดวอยวอยหนแบบบริเปิดพัดลมก็นอนรับแถวนี้ <c oughs> ถ้าลองจ้อยดองดาวดองถั่วจักไซสายพี่ เป็นมือเฮือนบ่เป็นเมือเม่อทรงเอาหับเอาแม่รู้เอาจังได้ถึงมืออันนึงเขา่านึงนาบ่ว่าจังได้คือว่าไปทรงหมู่บ่ประาประมาณน,นี้แหละหมู่เพิ่นน้ำมันหลุด,ดดั๊บเอาสดียทางไอ้กันเนาะพี่น้องเลย,ยอ่า เป็นอไอโคกมูพี่น้องเลยไอโคกแล้วก็ไอจอยเนาะอ่าลังไอจอยแล้วกันน้องล่าพี่น้องลังน้องล่าแล้วก็ถุยทองถุยทองแล้วก็น้องวีสี่หาอยน้องเฮาพี่น้องเนาะอ่ฮกทางน้องจอยน้องจอยนี่จะเป็นอ่าลูกชายล่าโคกมูพี่น้องเลยเห็ดเวียกระดุพี่น้องน้องจอยนี่ เวยนตังเ้าเยนตังย่องเอาพี่นยแบบลุยอะรน้องเพิ่กระไดเนาะเือโตน้อยอันนี้คำยังม่ทันเลิกเทือพี่น่อยวารชเทห้มันแล้วเนาะกระเทินน้อยเดียวเริ่งสอบล้ออันกูลาออันซ้ายล้อนึ่ง มาอยู่ไหนนะอยู่ไหนเฮินนะมาแล้วบอกมาแล้วมาดิเช่นมาคนลุงโมอเอ็ดแป๊วแม่เอาไปจังไปส่งหมูนะหลุดหมูน้ำมันเบิร์ตยันมาส่งอยู่บ้านเราหลบเพิ่นมาแต่นาเมื่อกี้ดิมาในนี้น,นะทางไปนาเพิ่นพี่น้องแถวนี้จ้ะเอาไปพีกันได้เนาะหลิ่นมาเบิร์ตน้ำมันแถวนี้สอยทองเลยอ่ะเมื่อส่ง ทางพอ people, อ่งพอกับบริยูนําเบิดมือพี่น้องเลยมือนี้หากมาตอนแรงเดี๋ยวมาถาไทยเป็นก่อนคือว่าเป็นแรงเวียดน้ำผอตุกจุนทอนพี่น้องเลยเนาะเวียกอะลายสมซื่อกับสร้างพี่น้องเลยเนาะนี่ทางพอ่อกะไลายยางลายแนยวพี่น้องเลยเวียกนี่เขามาสูมมือสบายดีสบายดีทางพอ่อพี่น้องเลยเนาะเป็นจังได้เล่นเวียกแล่นงานทางอาพุ่นาก็แล้วเวียกไปชมกิจกานให้ แล้วเรียกอ่าเจ้าอืมโอ้ทางเรียกอันทางให้น้องลากะอันไปส่งเอกสารแบบเซ็นอันยืนยันให้เพิ่นบ่ให้เพิ่นเบิ่งแบบมอบให้เพิ่นเนาะอต้องเซ็นมอบครั้งแน่พี่น้อง้เพราะว่าติตก็เล่าให้ฟังอยู่ฟังอยู่เพิ่นว่าเขาจะนําติตนั่นแหละยเพราะว่าอันติตเพิ่นกมีหมู่เพิ่นบ่อยู่หมู่เียอ้ายๆอ้ายบ่อ้ายแล้วเออ พักเป็นหัวหน้าอยู่ทันซ้ําอืออ้ายเป็นอะไรอ้ายเพิ่นจริงบ่เคยอ้ายป็อแวข่อยก็บ่ฮู้เนาะเห็นตสเพิ่น้มาอยู่ว่าเสี่ยวเพิ่นบ่หรือว่าจังได๋เพิ่นก็บ่ฮู้แล้วว่าพี่น้องอ้ายเพิ่นอ้ายเอพี่น้องทั้งเป็นอ้ายทั้งเป็นเอื้อยทั้งผู้นผัวก็แม่นเพิ่นนับถือโดยีแล้เนาะเพิ่นเบิ่งแยงให้พี่น้องเอ้ยอันนี้ก็ได้ฟังดูเลยดทามก ถ้ายงาาานสภพกรอเบืองเนาะอันนี้กะอ่าจึงได้พี่น้องเนาะอ่าเป็นบุญสกุตานั่นแหละแบบเอาไ้ไปเบิองไปครั้นกะอ่ามีคนอุ้มสู้เบิองให้พี่น้องเนาะอันนี้ก็ขอบใจทางตูซิสเพิ่นลายพี่น้องเลยอ่าเพิ่นเบิองเบิองแย่งให้พี่น้องเนาะอ่าถ้าว่าเอาไปนี่แบบเฮาบ่ลื่อกระไผนี่จักสิเป็นได้นาะพ่อพี่น้องบ่ฮู้แหละ พี่น้ทำไมโดนนักแล้วโดนนักเลยคือว่าอันบูมีคนเบิ่งไห้นี่เนาะจะขี้เป็นจังได้ให้ากันเขาเขาระเบียบมันมีอยู่โซ่สองอาทิตย์เขาระเบียบอันนี้ก็คือว่าหู้ข่าวไว้เนาะคือว่าไปฝากแป๊บเดียวพี่น้องเป็นก้าออกมาเป็นออกมาอันนี้แล้วเพิ่นว่าเริ่มไข่แน่เพิ่นว่าลืมใครแน่ย่างได้นอนได้แล้วเพิ่นว่าเาจะมีผู้ลืมเคยยันลืมเคยทำพิธนั่นแหละากฟังุทำพิตอบุิี ็ส so ีของเบิงเงห้ยตลอดเนาะพีหายกันมันมีคนอยู่หันกันยากโอ้ยากเลยพี่น้องจั๊กจี้อันพึ่งไผยเบิงพายบาดเนาะคำว่ามีแต่เบิงตัวเองและคำว่าบุมีอยู่นหันกันเนาะเพาะหาคนข้างสีลำบากเนี่ยพี่น้องคำว่าบุ้งมีที่แรกน้องน่าคิดคิดว่าจีบุ้งมีไฟเบิงใหายอะไรเนาะเมา่อไรวัดหาตัวชิดเพิ่นอ่าเป็น ไอ้ผันยูเนี่ะหันพี่น้องเนาะข่าวว่ามึงมีไายตัวซีดหรือว่าตัวซีดซอยนี่จักทีจังได้พี่น้องเนี่ยเพิ่งลาวว่าไปนั่นแหละเนาะจักทีอยู่จังได้ไอ้พวกมึงหมดพอความจำจักอยู่จังไดพผันปัวจังได้พี่น้องเนี่ยนะผันบอกผันปัวนี่กัารลาวกะมีใจร้ายพี่น้องเนาะอ่าที่ผันซอยเบิ่งแยงซอยการห้อายหายเป็นปกติเนาะพี่น้องเนาะอ่าทางพอกะอ่าได้จังได้ความรู้สึกในมือนั่นฮึ อ่อเอเา,อมอเ,าเมื่อเกิดเหตุเนี่ยท่านพออ่าได้อันแบบอ่าคิดชเครียด,ดแค้นลูกหรือบปล่หรือว่าจงังไดแค้นจะเลี้ยงเลือยใจเลือยใจย้อนลูกลูกบอกวางความอืมลูบอ <ienza. S 2> กวความบอกแต่สัส่งทางคนอื่นผัดได้ไปรสร้างกับลูกตัวเองไปสร้างเม่อไรกัน <S <S เลือยใจตัวเองโดยเนาะเลือยใจเครียดเลบวาเครียดตัวเองเครียดกับลูกเลยเลบว่าเขาอันเหตุงานมาทางใดกะอ่าคือ อ่าได้พี o, ่น้องเห็ดความดีมาตลอดเนาะพ่อเนาะอ่าเหตุกับคนอื่นนี่แบบเบิ่งแยังคนอื่นนี่เบิ่งได้ก็เบิ่งลูกตัวเองมาเบิ่งดูแลบ่ได้พี่น้องเนาะการลายคนอยู่ดีที่ว่ากับคนอื่นนี่อยากฟังฟังความกลัวโดยยังเสร็จคือหมู่ขู่ของพัวเองก็ยังเบิ่งได้เนาะผู้เตือนเตือนสติเขาก็ยังลบไปสมุนตัวกินเหล้าเมาชุลาไปก็เตือนเตือนสติเขาไปก็ยัง ลูกพื้นกันได้บรรวอากับลูกเองกบ่ได้เนาะลูกเองกับยังเลือดเลือดเท่าเดียวนี่ยก็อื่นกับ่าได้ด้วยได้ได้เป็น้องหลาก็ได้เนาะพี่น้องก็ได้บอกคือไอ้กันก็เสื่ออ้กันนี่ก็ได้เนาะมีแต่อ้ายผู้เดียวเลยพี่น้องคือไอ้จอยเนาะเป็นคนบุกหอยพังเพิ่นนี่แบบเป็นคนบุกหอยพังแต่เก่าเนาะพังแต่เก่่าแตน้อยแต่น้อยพุ่นพี่น้องเอ้คนจีนมักแบบอ่า เฮ็ดตามลำพังนะเฮ็ดตามใจตัวเองนะแบ <Yeah. S 1> บเป็นคนแบบใจเดียววันทก่อยากจะพอให้นี่จะว่าผัวผูเพ่งอนเื่นคนเสือเราเสือคนอื่นไร้กลัวเพินแบบเสือคนอื่นไร้กว่านะแบบหม่คู่ในย่องเอาแห้เฮ็ดได้ไร้กลัวแม่ตัวเองไม่อยากเสืออะารจะนี้ก็จะบวเป็นนี่ังจะเป็นจิตใจเพิ่อนดูว่าเป็นน้ำเสร็จ เปอร์เซ็นต์ประสาทเพื่นนี่กับบุคคคือกันพี่น้องเลยสุขสักรรมสุดของพอเองเลยด้วยหลังคนก็ว่าพี่น้องเลยทำทำบุญยังบุญชินสุดบุเบิดอะได้วยโบปัญญาโทษตัวเองเนาะตางพ่อก็ต้องโทษตัวเองเน้อจังได้มันเกิดเฮาก็ตถางรับในสิ่งที่มันเป็นเรต้องโทษตัวเองแล้วบ่ต้องคิดหลายน้ำให้ทางพ่อตั้งใจเอารมณ์ในเรื่องที่มันผ่านไปก็ค่อยแก้ไขกลับมาใหม่เนาะ แทงใดับพี่น้องเลยอแล้วเรื่องประตูตุนทอนนี่เด้ไปหอดใส่จุาทอนเี่เพ่โทรมาวังเงินสมมืขึ้นวังแรงๆทุคำพันวาในไดทัวรมาไทยชิเทม่าเอกสารลงไปยืนเอาเอกสารไปยืนเพื่อนใบแจ็งเสียชีวิตกะนระสานนีใบ ยังยืนที่อยู่ของเมียรวยแล้วก็จำเป็นพวเมียไปลงไปประกอบเอกสารอยู่แข่งรวยหรือว่าเห็นทางบ้านเขียนเขียนเลื่อมื่อนหร่บุ๊มบิลว่าื่อเขียนมือตะีบิดนะคือว่าไปสื่อไปใส่สื่อในบ้านไปใส่สื่อสุนทรจริงสื่อสื่อของคนแท้บุญทอนบุญทอนบุญทอนสินสงครามสื่อขอแท้เศรษทังสื่ทา้งห้าจะคุ้นอยู่ในหันบัดด้ยเนาะบุญทอนสินสินสงครามบัด พอบ้านเกเคเคเมีแต่สูนทอนละลาบบริษัทน้ำสกุลเพิ่นเพราะว่าถเป็นโมฆะใบตัวนั้นแถบเฮามีแต่เพิ่นเอิ้นี่ยพอเท่าสูนทอนเนาะมาแล้วว่าแท้ชื่อแท้เพิ่นบุญบุญทอนบุญทอนบุญสงครามอืมบุญสงครามอย่างเนาะน้ำสกุลกับบุญสงครามศินบุญศินทรงครามศินทรงครามศินทรงครามเออ คือว่า่นผ่านซึกผ่านเสือมาหลายเลยพี่น้องแม่นอะไรเนาะใส่กินทรงคำผู้เฒ่าตะกี้เนาะพ่อแน่นอนอยู่แล้วพี่น้องเลยเป็นเป็นทานโซลรองระบบเลยเลยเกิดเกิดกีเจพี่เนยถ้าเกิดปับคันหน เจอคนคุณแล้วคนคุณเราทั้งไอ้กันกันไม่ใช่ทั้งไอ้หมื่นไปเกี่ยวเขาก็มื่นบันไดมาเห็ดน้ำแล้วเนาะเฮ้ยผิดหลอกเลเชียคนผสมปูน้ำแหละบาทนี่ทั้งไอ้หพื่นจะไปเกี่ยวเขาก็หมื่นเนาะ เข้าของซุกแล้วบ่พ่อซุกแล้วก็เกี่ยวแล้วเออแต่เป็นคอยเกี่ยวไปเนาะสิบสี่พันไรเลยโอยยังแบบอ่าซุกปลายเนาะเกี่ยวเกี่ยวสิบพันจะหน้าจะซุกหมดโอยพอดีแหละคุณนี้ได้เงินเข้าใหม่มาสวยไอ่เพิ่งกินเนอะเนาะไอ่ไอ่เป็นกับบ้านดินบ้านบัมาถ่ายคลิปถ่ายงานกะอ่ากินเสากินพีเลยนั่งรากะหาหับเลี้ยงเนาะระหว่าซ oh ื wow. ้อกินน oh ้ำกันนั่นแหละ่ง่าย เมียนว่าเลี้ยงทั้งหมดพี่น้องอายเป็นกะซื้อในอยู่ในกินคนสู้ซื้อมาเนาะเ่ากะอ่ามีแต่หนึ่งเข่าหนึ่งหน้ามาันแหละรอเพื่อนรับเพื่อนพี่น้องเลยอ่าโผล่คนมาเ่ากะอ่าครับเพื่นาานอนต้อนรับอย่างดีนั่นแหละพี่น้องเลยเนาะอฮะลองถอยไม่ยั้งถว่วตามตามซื้อไก่ต้องจ้อยฮะตามซื้อไก่ต้องจ้อยกินแรง ทำื่อไก่น้องจ้อยโอ้ยบันน้น้องหล่อะไม่ทำได้อปล่เฮ้ย้ที่ทำอย่าน่ะถ้าได้ละาเจ้งข้าวตังวีดำเด้ออ้ยนักกิแรงกิ้แรงเอาที่ชินมูคู่ขามกับโบวไว้ล่ะเยไม่ไขมันไหล นี่โอ้ยไก่เบิ่งก่อแล้วเป็ดไก่เบิ่งกับปลาไดไล่เป็นไก่นองจ้อยกันเลยอย่าไปเอาได้แต่คนจับตลอดเพลี้ยงเบิ่งแง่งตลอดนะแต่คนเพนแพรกนะตัวน่ะนาลงจ้อยเพิ่ิมักเลี้ยงไก่พี่น้องเนาะคือว่าไห้น้องเพิ่งว่าจมอยากขายไก่คันบวขายแบบมาลงใไฮนาเพิ่นเนาะเมื่อนั้นกักระทุนเพิ่นยิ่ง วันม wow, ันอยู่ไทยนามันจะ kháng ขยันจะ kháng มาได้แบ่บ่แม่สียเห็นแล้วบ่แบ่น่ะเห็นอะไ่ บอยแว่แว่เราบริจาคตัวแว่มาิจาคตัวแว่ไปไปหน้าหน้าเขาเจ้ากับเบือทามถามเขาคนคนไก่ไปไปเย็นเย็นเมืองแว่เลยอย่างเมื่ออย่างเมื่อว่ามามาบอกว่าแว่บุเห็นมันหนับได้จากโตหนับเลยพอแว่บอกแว่บุเห็นแว่บุเห็นอันเจ้าเจ้าของอันเขาเลยมันหลามเชียวเขาเลยปลูกไว้ในในหน้าเขาเอาอันโนโนนนวีมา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 เอาแว่มัน คืออะไรเมื s. <S <S ่อว่ะมาจากอะไรเมื oh okay. Besides, oh no. ่อมาาตนได้เขาผมเลบบอกอะไรมือมาื่อว่ามืชื่อว่ามบอะแมวเบ้เหมเบเเ้เ้วขาเบ้เขาเกิดลูกนี่งน้เขาเขาเห็นแล้วมันเกิดลูกเขาเขาบอกจัเบ้เบ้ไป ไม่จืดอม่จืดบ่นทียเลี้ยงแต่งัวดูทางบ้านมันมค่ยออกหน้าออกน้องวีนะขันออกกับมุ่ย้ืดออกแบกมันกัมันชิบกาโตคนบอกห่อห่อประชิบโตแบกอะขันได้หลายแล้วม่อยู่นอมันแบบตายนะพอหนอจะเป็นยังทางน้องหล่าเน่ยเลี้ยงแบ่มันก่ค่อยได้แบได้อดประมาณจ็โแปดตัแหละ บบตายภาคจะเป็นไรติดเชื่อมาโดยเฉพาะเจ้าเจ้าแพ้ฮะเจ้าแพ้ได้สี่ตัวเลยเจ้าแบ่แบ่น้องหล่าในเจ็โตัวสี่ตัวเนี่ยน้องสวยซื้อซื้อพร้อมกันได้จักโต็ดตยวได้ตวเดียวในท้องนี่เลี้ยงเลี้ยงแม่มาได้เนาะแม่ตายแม่ตายยังยังเลี้ยงลัวหนึ่งตัวเดียวลุกลุกเนาะเฮ้น้องหล่าบัดแผลเนาะได้สี่ตัวคนน่ะ น้องหล่ากระชีบปุ้จื่อกันแล้วเขาแบ่ตัวเองจะเป็นตัวไรเป็นตัวไรบ้างชื้อตัวเดียวคือกันซื้อตัวเดียวก็ได้ไปสี่ตัวสี่ตัวแหละดวงตัวเดียวเลือตัวเดียวซื้อตัวเดียวก็ได้ตัวเดียวเนาะสวยทองเป็นเน่เน่ขายไม่ได้เจ้าเจ้าขายได้ได้ตัวทุกตัวมันก็อยู่อ่ากับดวงน้องแบบเลี่ยงอย่างกันนาะพ่ออ่าอยู่กับดวงคนใดเกิดลูกว่ cưới nè, bên, bên, bên ông tôi ừ. rồi chắc, chắc phải bị <laughs> rồi mẹ đây, okay. cho Nói, này, Ôi, là liên cày là bố đây à đi, Điên, nó, nó liền đây. nông nông là liên cày bố đây, mất, đây đấy. เ,ไไเลี้ยงไก่ได้เเนาะลี้้ยงไดคนละแผนกพี่น้องไงน้องหลานนี่อ่าเลี้ยงไก่นี่โมยูพี่น้องเนาะไก่ผัวมาแต่บรรยงเป็นไก่น้องเดือดทองกะขึ้นมาเสียร์อะไรยังบุเสียอยูอ่ไปนอน,น,น,นลเลี้ยงเกลอดเก่าบางทีกัตายกัว่าน้องหลานเลี้ยงบมตายกะจับปี้โ <c oughs> ยกพี่น,น,น้องเนาะนอ่ะาจังได้นอยู่กับอ่าแต่ละคนโมเห็นได้บ่กี่ยวเกี่ยวได้เยอะได้หนาอพ่อเนาะ เกี่ยววัวเผาะแบบนี้กันแบบเขาปลูกบวกเพชรเนาะหลายคนก็ปลูกเพชรกับเป็นหมากอะไรีหรอได้หลายคนก็ปลูกกับพวเป็นบวเป็นหมากเป็นตัดดอกเป็นตัดดอกพวเป็นหมากม่มีมากดอกเสรดกดอกเสร็จคันดอกนะด๊อกหมากบไม่อยากมี น้องถั่วเอ้าใครชิรแล้วล่ะแล้วแล้วก็เก็บเครื่องเก็บคลองไว้ไว้อยู่ให้น้องดาวพี่น้องเครื่องคลองกัไว้อยู่ให้น้องดาวนัน่นแหละเนาะเต็มอ,อยู่โอ้คือทองแรนยันบ่ทันยานบุคำนี่ก็เป็นเวลาพฝนละหามหาโมงอะไรหาโมงแรงเลยพี่น้องเลยยังบ่ทันเลิกบรรยากาศก็ดีดีพี่น้องเนาะขามาบ่ได้แห้งเย็นแบบนี้ พอว่าน้องจ้อยเฮ้ยเบิ่งปูนกดังพี่น้องเลยเด็กๆสิจ,จบคลิปเ <c oughs> นาะคั่มแล้ว <c oughs> พี่น,อน้องเห็นเนาะยังไงเดียวน้องใจ <c oughs> พออยู่พออยู่พออยู่ยังมาไลา่ไปโอเคสัพี่น้องเลยสำหรับคลิปนี้กัน้องหลังจีขอตัวลาไปก่อนพี่น,อน้องเนาะไปพอ่พอๆกันคลิปต่อไปพี่น้องกระไทยพี่ไอ้น้องในเบิ่ง าลังไอ่พี้อเพิ่นกลับเมื่อบ้านพี่น้องเหรอเนาะพิ่นกลับเมื่อวันแล้วน้องหลานได้ถือโอกาสมาเปิดคลิปบานนี้เอาจะได้กันสบายดีทั้งน้องจ้อยพี่น้องเนาะน้องหลานกับชิคอกล่าความหลานไเด้อพี่น้องเนาะและการมารอบพี่น้องตอนที่จบคลิป